มาค่ะพี่น้อง คลิปนี้มีโชคอีกแล้วนะคะ มีโชคมาฝากพี่ต้อนน้องอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ น้องกะนี่ละได้มีการไปเบิ่งนะคะ เพิ่นจุดบั้งไฟแล้วกะได้มีการนำสติกเกอร์นะคะ แล้วก็โปสเตอร์หนังคายอ้อมาให้ทางรถแห่ใจบุญค่ะพี่น้องนะคะ อยู่ที่บ้านแคนะคะ บ้านแค ฟ้าฮ่วนบ่คะพี่น้อง ค้อวัง จังหวัดยโสธรนะคะ นี่ละเรียกได้ว่าหลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้มีการมางานบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เรียกได้ว่าคนนี่แตกตื่นกันบักคักค่ะพี่น้องนะคะ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะนะคะ ซุปตาร์มาเยือนขนาดนี้นะคะ เป็นใครใครก็แบบแตกตื่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาวันเถาะนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ตาม ก็มีคนแบบว่าขอถ่ายรูปน้องคือเก่าเหมือนเดิม ก็สมกับที่เป็นคนดัง เป็นศิลปินดังอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้นะ ก็สิว่าจั่งใดล่ะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง อย่างที่เฮาพากันได้ติดตามน้องมา เฮาก็สิรู้นะคะว่าน้องเป็นคนที่แบบใจบุญนะคะ เป็นคนที่แบบใจบุญ เป็นคนที่แบบเมตตาต่อสัตว์นะคะ นี่ละ อย่างช้างจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้เห็นมาตลอดนะคะว่า เวลาอุ๋งอิ๋งน้องได้เห็นคนจูงช้าง หรือว่าเห็นช้างจั่งซี้ น้องก็สิมักแบบเอาอาหารป้อนให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่ล่ะสำหรับในครั้งนี้ค่ะพี่น้องนะคะ อุ๋งอิ๋งไปงานบุญบั้งไฟนะ ก็ได้มีช้างเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง ก็ได้มีช้าง อุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการแบบไปป้อนอาหารช้างค่ะพี่น้องนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าแทบขนลุกนะคะ แทบขนลุก เพราะว่าเหตุการณ์นี้ แอดมินเคยได้มีการนำเสนออีกคลิปคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง ก็เป็นคลิปลักษณะเดียวกันนี่แหละ เป็นคลิปลักษณะเดียวกัน ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง ก็เป็นการให้อาหารช้างคือกันนะคะ แล้วช้างตัวนั้นค่ะพี่น้องได้มีการเอางวงนี่ข้ามมอเตอร์ไซค์นะคะ สมมุติค่ะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์อยู่จั่งซี้ ช้างตัวนั้นก็สิเอางวงเฮ็ดจั่งซี้ แล้วอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการแบบยื่นอาหาร ยื่นแบบป้อนอาหารให้ช้าง คือแบบอยู่ระหว่างรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เลยจั่งซี้แหมนะคะ อะไรจะแบบบังเอิญ ทั้งบังเอิญทั้งขนลุกค่ะพี่น้อง รถคันอื่นมีตั้งเยอะแยะ แต่ทำไมต้องเป็นรถคันนี้ แล้วปรากฏว่าในรอบนั้นป้ายทะเบียนรถออกเต็มๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ในสำหรับรอบนี้ก็เหมือนกัน เหตุการณ์คล้ายๆ กันเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยซะก่อนนะคะ แล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้เอฟซีแฟนคลับได้ฟังทีหลังนะคะ เอาไปเบิ่งคลิปกัน นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด ได้เห็นชัดได้เห็นคักละบ่นะคะ ป้ายทะเบียนรถแอดมินก็ได้ขึ้นให้เบิ่งนำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนอาจจะเบิ่งบ่คักวันเถาะนะ อาจจะเบิ่งบ่คัก เหตุการณ์ในรอบนี้ก็เหมือนกับรอบก่อนๆ นี้ค่ะพี่น้อง รอบก่อนหน้านี้ก็เป็นช้างนี่ได้มีการเอางวงนะคะ เหมือนสิเป็นคาบมอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็นงวงช้างค่ะพี่น้อง อันนี้มอเตอร์ไซค์นะคะ อยู่ซี่อุ๋งอิ๋งก็อยู่แบบอยู่ระหว่างมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้อง ทั้งช้างทั้งคนวันเถาะนะคะ แล้วป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นออกเต็มๆ แล้วก็สำหรับในรอบนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการป้อนอาหารช้างค่ะพี่น้อง แล้วจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น ป้อนอาหารช้างอยู่ใกล้ๆ ป้ายทะเบียนรถแห่ค่ะพี่น้อง ซึ่งนะคะ หลายคนนี่สังเกตอย่างแน่นอน ป้ายทะเบียนรถคืออิหยังนะคะ ป้อนอาหารช้างอยู่ข้างรถแห่ขนาดนี้นะคะ ก็อย่างที่เฮาพากันได้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบอุ๋งอิ๋งใกล้ตัวเลขใด หรือว่าย่างผ่านตัวเลขใด หรือว่าสิเป็นการหลุดปาก หรือว่าสิเป็นการไปเขียนจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เอฟซีแฟนคลับหลายคนก็พากันจดจ้องอยู่แล้วนะคะ แล้วสำหรับในรอบนี้ค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งได้มีการป้อนอาหารช้าง เอฟซีแฟนคลับหลายคนก็พากันแห่เข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆ ค่ะพี่น้องนะว่าป้ายทะเบียนรถอิหยังนะคะ อุ๋งอิ๋งป้อนอาหารช้างใกล้ป้ายทะเบียนขนาดนี้นะคะ ต้องมาแล้วล่ะเนาะพี่น้อง ต้องมาแล้วล่ะนะคะ แล้วนี่นะคะพี่น้อง ก็อย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้เอฟซีแฟนคลับได้เบิ่งไป หลายคนอาจจะเบิ่งบ่ทันค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังนะคะ คนที่เบิ่งบ่ทันบ่เป็นหยัง แอดมินสิบอกเอฟซีแฟนคลับอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเตรียมปากกามาจดเลยค่ะพี่น้อง เตรียมปากกามาจด นี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับป้ายทะเบียนรถนะคะ ที่อยู่ข้างอุ๋งอิ๋งวันเถาะนะคะ ตอนที่อุ๋งอิ๋งได้มีการให้อาหารช้าง คือตัวเลขใด ฟังดีๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับป้ายทะเบียนรถนี้ก็สิเป็น 700-2430 ค่ะพี่น้อง ฟังอีกทีหนึ่ง 700-2430 แล้วปรากฏว่าในมื้ออื่นนี่ค่ะพี่น้อง วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 มีทั้งต่างประเทศค่ะพี่น้องนะคะ แล้วนี่ล่ะ อย่าลืมสำหรับป้ายทะเบียนรถเนาะพี่น้องเนาะ กะถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามค่ะพี่น้อง 7002430 นะคะ บ่แน่นะคะ บ่แน่อาจจะมาทางไทยนำเลยก็ได้ ใกล้แล้วเด้ค่ะพี่น้องนะคะ เหลือเวลาอีกบ่จักมื้อเอง มื้อนี้ก็ 27 นะคะ เหลือเวลาอีก 3-4 มื้อนี่ล่ะ ก็สิวันที่ 1 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เตรียมปากกามาจด จดไว้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เพื่อที่สิกันลืมเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่สิกันลืมวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นจังไดแน่นะคะ สำหรับในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ค่ะพี่น้อง เป็นจังใดนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็พากันตั้งหน้าตั้งตารอคอยมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอีหยังมาตินะคะ เพราะว่านี่ล่ะนะคะ ในวันนี้แตกสวดๆ บันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้อง ได้มีการเริ่มทำการแสดงแล้วในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอิ้นว่าคนแห่เข้ามาดู 20,000 กว่าค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าคิดเบิ่งนะคะ รอบแรกนี้คนดูประมาณ 12,000 รอบสองคนดูประมาณ 20,000 กว่านะคะ แล้วมื้ออื่นนี่มันสิเป็นปิดวง ปิดฤดูกาลหรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละก็มารอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องแบบเป็นมื้อหยุดเป็นมื้อว่างอีหลีนะคะ จั่งนี่ล่ะได้มา สิว่าจั่งใดล่ะ มาเล่นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งนี่ ได้มีกำลังเบิ่งค่ะพี่น้อง เอา นี่ สุดยอดบ่หมู่เจ้าว่า คนดู 20,000 กว่าพุ้นเด้นะคะ แล้วสำหรับการดูในครั้งนี้นี่ค่ะพี่น้อง ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะพี่น้อง ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถดูได้ฟรีนะคะ เอิ้นว่าครบเครื่อง มีแบบช่วงตลก มีช่วงร้องเพลง มีแดนเซอร์นะคะ อาจารย์นักดนตรีนะคะ ถือว่าสุดยอดแฮงนะคะ มีเบียร์ วิภานันท์ แก้มสกาวเดือนนะคะ เสี่ยนนท์ JB พี่แองจี้ พี่หมอนอิงเนาะพี่น้องเนาะ พ่อกานต์ชัย ถือว่าสุดยอดแฮง ครบเครื่องเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอานี่ละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ